สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ มาดูช่องใหญ่นะคะสองกล้อง ดูดูพี่น้องใหญ่ <laughs> หลังบ้านแอดเสือ โอ้
นี่นะคะ
อะไรคะช่องใหญ่
ต้นใหญ่นี่ไงไม่เห็นผักกดไม่ได้
โอ้อดไม่ได้เลยทั้ง
ทำไงถืออย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
จะทำยังไงเอามา
อย่างนี้เหรออย่างนี้เอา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  สอง เอา
ช่องใหญ่
อืมชะอมเก็บชะอมต้องหน่อยสิอืม
ช่องใหญ่ทำไมเรื่องขนาดนี้เอาเสื้อผ้าประดาตกทำไมไม่เก็บขึ้นนะนะ
เก็บไว้ตรงนั้นอันนี้เราก็นี่นะคะ
บ้า เราก็เก็บนะคะ ช่องใหญ่นะคะ
อืม
ขาโซขานี่ไม่ได้เอามาใช่ไหม
อ๋อก็เราจะไปนู่นก็ขี้เกียจไปนู่นเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
อ๋อเขาไม่ให้อะไรกิน เจ้าจะไปบอกไปให้เผื่อเฝ้านาให้เป็นผม
ก็ดูตอนเช้าเผื่อเราจะไปอะไรเนาะเครื่องก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บ้าบอกไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยเราเขาไปธุระเขาก็ไปธุระเราก็ไป ซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยลุงพันธุ์พาไปเดี๋ยวกันเรา พูดไป
เออ
ว่าป้าให้มาแล้วนี่ ให้เงินค่อยมาแล้ว
ลองดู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 กับเงินเช้า อืม เก็บผัก หลวงตัวเข้าห้องห้อง อืม
ป้าดาไปไหนแล้ว ลงไปแล้วเหรอ
เราก็เวลาที่หมูมา จะเอาไปห้อยไว้ ยันเช้าเอ้าอะไรเปิดประตูเปิดประตูแต่จะ มีหมูซึ่งแทนที่จะเอามาแช่ตู้เย็นอะไปห้อยไว้แกลืม
อยู่ไหน
ห้อยนู่น โยม
อ๋อไม่น่าแกบอกแกออกขี่รถออกไปแต่เช้านะบอก
เออ
ไปหาหมูนั่นแหละ
อืม
แกบอกอยู่นะว่า ว่าค่อยซื้อหมูมาแต่ค่อยเห็ดไม่ทันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเออแต่พูดอยู่แต่ไม่
แกก็มือไปดีนะคือฝนตกตามตู้เย็น
อืม เสียดาย
เออพอแล้วหัวพานเราเยอะจริงไม่หมดผัก
จ้ะ
แต่ได้ทุกอย่าง
เสียดาย
อืม
แต่เขากินซ้ำท้ายตอนดึกๆเขาก็กินหมดอยู่นะ
พยายามสีได้เลยกำลังกินอะไรเห็นไหม
อืม
บอกคนกินตามมาลองโดดปิดไม่ได้นะ
โอเค ไม่ใช่ไป ไปกันไปทางไหน ไปทางทุ่งนาหรือไปทางไหน
เวลาไปเลยฝนตกเยอะนะนะเมื่อคืน
โอ้โห
อืม
ไป ทำอะไรจ้า
ผักลวก
คั่วกระดูกหมู
นะผักลวกทางเรื่อย
ผักลวง
เห็นไหม
ขอถุงหน่อย ป้าดา ขอถุงหน่อย
ใหญ่ไม่มีมือถือ
ช่องใหญ่ไม่มีมือถือ
ช่องดูช่องใหญ่ไม่มีมือ โอ้ ไม่มีมือถือ ขอถุงกับป้าดา
จ้า
จะทำกับข้าวอะไรจ้า
ออมกระดูกหมูใส่ผักนี่แหละ
ผักตำลึง
นี่
อะนะเอาหมูกินหมูยังสบายดีบ่
ฮะ โอ้ยกินหมูก็ตุตุนะ
เอาเมื่อคืนตอนค่อยบอกว่าป้าดากินข้าวแม่แล้วจะบอกว่าเออค่อยออกไปซื้อหมูแต่ค่อยทำไม่ทันและลืมใช่ไหมหมูน่ะ
ลืมห้อย
พูดอยู่
ห้อยอยู่หน้าโดมนะ
โอ้อยู่หน้าโดมเลยนะพูดกับค่อยอยู่ได้ว่าค่อยออกไปซื้อหมู ก็ออกไปซื้อหมูแต่ค่อยทำไม่ทันประสาทแล้วกินเขา ค่อยก็คิดว่าเจ้าเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ย
ยังไม่ถึงบ้าน
ยังไม่ถึงบ้านบอกโอ้เข้าตู้เย็น
ดึงออกปุ๊บต้องรีบคว้ามอเตอร์ไซค์ออกไปเอ้าไป
เอามาเข้าตู้เย็นอยู่เมื่อกี้นี่
ไป ไปไหนในเช้าเนาะ
แม้แต่น้ำเกลืออยู่ มันก็คงจะเป็นปลาร้าแหละหอมนิดนึง
หอมนิดเลย <laughs> ก็คงจะนัวใช่ไหม
คือมันสวยเลยนะ
เอออีหลี
อืมแต่ดูมันสวย
นานแล้วที่ไม่ได้กินผักตำลึง
ใช่ใช่เรามีผักตำลึงแล้วก็มียอดมะระหน่อยนึง
อืมจะอ่อมใส่กัน
แล้วก็ ออกใส่ หมู อืม
แต่บ้านค่อยผัดอ่อมใส่หมู ไม่เหมือนกันเนาะบ้านค่อยใส่ผักคำพู
ทำไมต้องใส่ผักให้มันตรงนี้เลย
นะมันก็มันมันหวานไง
ก็ไม่รู้
เออ
มันหวานแล้วก็มันก็จะได้มีรสชาติขมนิดนึง
เออ
แต่ยอดกระเพาะลงมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่มันไม่เปรี้ยวนะเนาะ
อืม
เนี่ย
แต่บ้านถ้าถ้าค่อยนะค่อยแกงใส่อันนี้
รู้
บอกว่ายอดกระเพาะลง
ย่าใหญ่เก็บเยี่ยวตะพงลงหัวกินไป
ลุงสั่งบอกว่าอยู่อยากกินนะไม่ได้เอาไว้ให้มันออกลูก
ว่า
เออ
เออ
ให้มันขึ้นทำมะพร้าวให้มันขึ้นไป
เออ
เออ
เห็นไหมแต่ไม่ได้อดไม่ได้ เขาบอกยังไงก็
แต่บ้านค่อยก็อีกแบบหนึ่งในป้าไทยบ้านแกงหมูค่อยจะแกงแกงใส่ผักคำพูที่ค่อยแกงที่ครัวกลาง
เออ
แกงผักกูอร่อย
บ้านค่อยก็เป็นอย่างนั้น
เอาคำพูดที่ที่ตอนที่ไปทำบุญ
ใส่มะเขือใส่ผักคำพูใส่มะหมี่เนาะใส่ขนุน
อ่ะ เออ ที่ ที่
แต่ว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไร
ใส่ขนุน
ที่แม่พีทำอ่ะ
อย่าง
เออนั่นแหละ
อร่อยนะนั่นน่ะ
ใส่นั่นแหละใส่ใส่ขนุนแล้วก็
ถ้าเราก็ ก็มันก็ยังไม่ขึ้นเนาะมันจะพูเลยนะ
เออ
เออ
มาปลูกหลายรอบแล้วนะมันเนี่ย
ใบนั่นแหละใบสะพูบ้านค่อยแกงแบบนั้น
ไม่ที่หนูเอามาให้ย่าปลูกอ่ะ
ขึ้นแล้ว
แล้ว
ขึ้นแล้วเออบ้านค่อยน่ะไปเอามาแกงโลด
เออเดี๋ยว
หลังบ้านค่อยน่ะผักสะพู
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพ่อจะสอนเด้อ
เออไปเอาโลดค่อยแกงแบบนั้นค่อยแบบแกงคือในแบบแกงแบบนี้ต้องเราต้องแกงใส่ปลาแห้งปลาน่ะนะ
ตรงนี้อ่ะค่อยชอบเลยคั่วใส่กระดูกหมู
เออก็แบบคนละอย่าง
ก็ใส่ผักนะ
ได้
เออ
ภูไทยคือกันแต่มันก็ทำกับข้าวไม่เหมือนกันค่ะพี่น้อง
เหมือนแต่แล้วแต่ชอบได้
อืม
แล้วแต่ชอบ
แล้ว
ใส่ยอดบวบใส่ยอดฟักทองอีกบัดนี้
แล้วก็ใส่หมดเลยรวม
ได้หมดรวมมิตรเลยรวมมิตรการค้า
ได้
อืม
เอาทุกอย่างจริง
อุ้ยใครไม่มองคอยแล้วเหรอ
เอาเร็ว
ไปไม่มาพี่น้อง
ใครไม่มองคอยแล้วพี่น้อง
เอ้าทำไมต้องแกงใส่อันนี้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ค่อยหุงข้าว
เอ้า
โอ้
หุงข้าวใส่นี้ก็เป็นบ่
สวยเลยเออไฟดับเลยจ้า
ไปมันดับเนี่ย
โอ้
สวยสวยสวย
โอปดาเก่งมากเลยหงหงใส่หม้อ อันนี้ก็เป็น ไม่ของค่อยใส่ซึ่งบ้านค่อยนะใช่
หุงแบบนี้แหละย่าก็เหมือนเราหุง
ใส่ซึ่งบ่
ไฟฟ้านี่แหละเออสุกแล้ว
โอ้ดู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 
เดี๋ยวเปิดดูนะสวยนะนี่เห็นไหม
โอ
สวยไหม้
สวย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 โอ้เก่งเก่งเก่ง
อ่า สวยสวย
ได้ความรู้
เออ
เราถ้าดับเราก็
ใช่
กำลังเช้าแล้วมันไฟมันดับแล้ว
หุงใส่เตาแก๊สเลย อืม
เออ
แล้วก็หุงใส่เตาแก๊สเลย
เออ ได้ความรู้
ก็หม้อหุงข้าวเรานี่แหละ
เออ
อ๋อ
หม้อหุงข้าวเรานี่แหละตั้ง
อ่
เออ
ไฟฟ้าเลย
า ตั้งโมตั้งอันนี้เลยมันไม่ไม่ไม่เลยโอ
ตั้งเตาแก๊ส เราก็อย่าใช้ไฟแรงตอนแรกๆนะเราก็ไฟแรงพอมันเดือดเดือดเดือดแล้วเราก็ผ่อนไฟลง
้ โอ้บ่
เออรีไฟลง
ค่อยนึกว่ากลัวก้นมันอันนี้นะรั่วอะไรนะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เหมือนนึ่งข้าวเลย
ได้
เหมือนนึ่งข้าวโอ้ได้ความรู้แล้ว
ผ่อนไฟลงผ่อนไฟลงแล้วมันโอเค
ย่าเคยหุงข้าวหม้อข้าวที่เคยริน
ขนาด
ไม่เคยค่อยเคยหุงแต่
เวลา
ค้างซึงแล้วก็เอาข้าวใส่ใส่ในในซึงเป็นกะละมัง
แล้วก็ เอาไปนึ่งเหรอ
แล้วก็เอาไปนึ่ง
อ๋อ
แต่เหมือนเราหุงข้าวแต่ว่าเอาไปลงไปแบบนั้นแล้วก็นึ่งค่อยเคยทำแต่แบบนั้นแต่ว่าที่เราต้มข้าวแล้วลินออกค่อยก็ทำไม่ค่อยทำ
อืม อืม
อ๋อ
เพราะก็ ค่อยค่อยทำกลัวมันไม่เป็นอ่ะนะ
หุงข้าวแบบกินน้ำออกหุงธรรมดาเนาะ
แมน
ไม่เคยทำเป็นอยู่
แต่ว่า
ทำเป็นบ่
เป็น
ทำแบบนี้นะย่า
ทำแบบเลย
ที่อยู่ที่โรงงานนะอยู่ที่โรงงานนะเขาหุงให้ให้พนักงานเนาะ
เป็นสาว สาวดาด้าก็ข้าว
เออเออ
หุงให้ให้พนักงานนะหม้อใหญ่ๆนะหม้อ
อืม
โอ
ใหญ่ๆเขาจะไม่หุงใส่เตาไฟฟ้านะเขาจะหุงใส่เตาแก๊สนี่แหละ
้ โอ
หม้อไฟ้ฟ้า
บอก
อืม
อ๋อแปลว่าแปลว่าป้าดาได้ความรู้มาจาก
โรงงาน
โรงงานโอ้
จ้ะ
ก็ค่อยไม่เคยเห็น
อืม
เอาใส่ถั่วด้วยพี่น้อง
ใส่เข้าไปรวมมิตรไปเลย
เอาไปกินด้วยเด้อมันจะออกลงไม้ออกชาติแบบไหน
จ้า เดี๋ยวจะเอาไปสู่กันกินที่โน่น
โอ้ เอาไปให้ค่อยชิมเบิ่งเด้อ
จ้า
ว่าแกงแบบนี้จะแบบออกมาแบบไหน
มีอะไรก็ใส่ไปหมดนั่นแหละยะ
ค่ะวันนี้ก็มา
อ๋อบอกว่าหุงข้าวแบบนี้อะต้องข้าว
ต้องข้าวกินด้วย
อ๋อ
ถ้าไม่ชอบนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ โอ้ไปเรา
ถ้าหม้อไฟฟ้ามันเด้งเองเหรอยะ
วันนี้เราก็จะมา
หนึ่งเราไม่ต้องเข้า
ชมครัวป้าดานะคะ
จะเดินไปตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ ก็เห็นพริกนี่แหละนี่ป้าดาเนี่ยสบายเลยได้นี่ เก็บพริกมาแกงมาอันนี้เลยนี่ ก็เห็น
ได้จะพัฒนานี่
ไปก็เห็นมะละกอนี่ไปกระสินขโมยมะละกออีกบาทนี่ ขอขอเอาพอดีเอาพอดีตำน่ะนะ
ค่ะสวัสดี
เอาลูกไหนป้าในบ้านพอดีตำ
ดูจำว่ารู้สึกว่านะ
วันนี้เราวันนี้เราจะอยู่อยู่ทุ่งนากับป้านะ ตำมะละกอกินนะ อืมไปแล้ว ค่อยไม่ได้ไป ค่อยจะเฝ้านะ
ถ้า ถ้าเราไปซื้อเครื่องเดี๋ยวเราก็ต้องไปเราก็เราก็ต้องอยู่
เออนั่นแหละ
หากินหาอยู่หากินทุ่งนาค่ะ
อืม
หาอยู่หากินแถวทุ่งนาเรานะคะ ดูดูดูพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแรงแล้วน้ำทั้งหมดเลยเนาะไหลโจกโจกเลยน้ำนี่ ฝนตกแรงเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่หนูหมูอางูจะเข้าบ้านค่อย เกือบได้เป็นเมียงูแล้ว <laughs> มันวิ่งไล่กับ คางคกวิ่งไล่อันนั้นตุ๊กแกมันวิ่งไล่กัน ไล่ตุ๊กแกตุ๊กแกเข้าในบ้านมันก็เลยจะเข้าด้วย จับกล้องมาไม่ทันถ่ายไม่ทัน โอ้พี่น้อง ข้าวมันเริ่มจะออกเป็นอันนี้ต้นกลมเลยได้นี่ข้าวเจ้านี่นะ ตั้งท้องแล้ว ข้าวตั้งท้องแล้วพี่น้องเอ๋ย ข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้ากลางนะคะจะตั้งท้องแล้ว <coughs> ท้องกลมแล้ว ข้าวตั้งท้องนะคะ เขาบอกว่าข้าวตั้งท้องนะคะท้องเล็กอยู่ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราที่นาด้วยนะคะ สั่งผลิตภัณฑ์สินค้านะคะผ่าน ช่องนะคะสวในนาด้วยนะคะสวัสดี